โยสวัสดีทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แฝด
หน้าเหมือนกันเลยดูหน้ามันสิมาดูหน้านี่สิ
หน้าเหมือนคนปวดขี้ตลอดเวลา
ใช่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
luckytree ครับ
เจอกับล็อกแล้วก็ล็อก
แล้วก็ล็อกแล้วก็ล็อก
มันเขี้ยวอะดูหน้ามันดิ
แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นของคลิปนี้ครับทุกคน
<laughs> เจอกับพวกเราเหมือนเดิมวันนี้เรามีคอนเทนต์อะไรบางอย่างน่าสนุกมาเล่นกันค่ะ
ใช่เกี่ยวกับแฝดนี่แหละ
เพราะเราเปิดคลิปด้วยแฝดมีอะไรจะบอกอะเราแฝดมึงหูขาดอะ
อะไร Oh no <laughs>
โอ้โนแฝดหูขาดเดี๋ยวไปซ่อมนะโธ่น้องน้องไปขาดตอนไหนวันนี้เราเปิดด้วยแฝดแปลว่าคอนเซปต์ของคลิปเราก็คือแฝดใช่ไหมเช้งกับล็อกได้ไปทำการตามล่าหาเมนูแฝดในตลาดมาทุกคนเป็นอาหารเป็นขนมที่เราคุ้นเคยแล้วกันแล้วมันเป็นสองยี่ห้อที่มันคล้ายคลึงกันมากเราก็เลยเรียกมันว่าเมนูแฝดวันนี้เราจะมาลองดูกันว่าเราจะสามารถแยกเมนูแฝดเหล่านี้ได้ไหมอ่าจะมีเมนูแฝดอะไรบ้างไปดูกัน
Let's go
Let's go ต้องต้องทำเสียงเบื่อโลกด้วย Let's go โอ๊ย แก้วมันขาด นี่เหล่านี้คือเมนูแฝดที่เราหากันมาได้นะคะ
อ่าทั้งหมดมีประมาณหนึ่ง
สอง ขนาดนินจาเหรอ
<laughs> ประมาณเจ็ดแปดอย่างครับทุกคน
คู่ประมาณนั้นนะคะก็เราพยายามหามาหลากหลายแบบนะมีตั้งแต่ขนมยันแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ่า อาทีละอย่างเลยไหมมีอะไรบ้าง
เอามาโชว์ทีละคู่นะคะเอาหลีกทางจะเคลียร์พื้นที่นี่เลยคู่แรกที่เราเอามาเป็นขนมมันฝรั่งทอดกรอบสองยี่ห้อดังก็คือเล่กับเทสโต
อืม ขนมมันฝรั่งทอดกรอบที่แถมอากาศไว้ข้างในนะครับ
<laughs> เฮ้ยอันนี้เขามีความรู้เขาใส่แก๊สไปเพื่อไม่ให้มันเหม็นหืนแล้วก็ไม่ให้มันแตกนะคะ
อ่า แล้วก็นี่ขาดไม่ได้เลยทุกคนถ้านึกถึงอะไรที่เป็นแฝดเขาก็ต้องมาคู่กันนะครับ
ใช่นั่นก็คือจานน้ำโคลาสีดำในตำนานเป๊ปซี่แล้วก็โคลาโคคาโคล่านะคะต่อไปหมู่ไหนต่อ
อ่า อันนี้ก่อน
เฮ้ยอันนี้เป็นเครื่องดื่มที่เราชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
ใช่
มันจริงๆเขาเรียกว่าเครื่องดื่มแบบมอลต์อะไรอย่างงี้ปะ
เครื่องดื่มมอสกัด
เออนี่สองยี่ห้อดังที่เป็นฝาแฝดก็คือไมโลแล้วก็โอวัลติน
โอวัลตีนจะว่าโอวัลตีนน่ะ
มีโอทูตีนปะ เล่นมุกอะไรดูหน้าเขาด้วยเขาไม่พอใจ
ใช่
ดูหน้าด้วยอ่าต่อไปมาเป็นของกินบ้างแล้วกัน
อ่าอันนี้คือทุกคนน่าจะเคยกินนะครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยอันนี้คลาสสิกมากรสหมูสับ
รสหมูสับ
นี่เป็นของมาม่ากับยำยำมาดูซิว่าเราจะแยกรสชาติเขาออกไหมต่อไปมีอะไรอีกเหรอ
อันนี้อ่ะ
อ่าอันนี้สีเขาก็คล้ายกันด้วย
อันนี้ให้ดูแบบเร็วๆนี่คือแยกไม่ออกนะ
โอ เล่นมุกอะไรดูหน้าเขาด้วยดูหน้าเขาด้วย
ต้องดูใกล้ๆขนาดนี้ครับมันก็คือโอริโอกับครีมโอนะครับ
นี่เป็นคุกกี้สอดไส้ครีม
เออเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตสอดไส้ครีม
อ่า อ่าเมนูต่อไปก็คล้ายกันมากนี่
อันนี้คือเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเขาบ่อยมากนะครับ
เป็นน้องเยลลี่หมีสองยี่ห้อที่เขาหน้าตาคล้ายคลึงกันมากมาดูกันว่าเราจะแยกเขาออกไหม
อืม จอลลี่แบร์กับฮาริโบ
ใช่อีกสองอย่างอันนี้เนี่ยอยากกินส่วนตัวแล้วก็อยากรู้ส่วนตัวด้วยในนมข้นหวานที่เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นหลอดนะคะเอาจริงๆแยกรสชาติกันออกไหมว่านมข้นหวานนี่มันยี่ห้ออะไร
อันนี้น่าจะไม่ออกสุดเลยอันนี้อันนี้เป็นยี่ห้อมะลิกับคาร์เนชั่นนะครับ
เออ จริงๆเขามียี่ห้ออื่นด้วยนะแต่ว่าสองยี่ห้อเนี้ยเรากินบ่อยเราเลยคิดว่าเราเอามาชนกันอย่างสุดท้ายคู่สุดท้าย
อ่า นี่ข้าวเกรียบกุ้งนะครับ
เฮ้ยอันนี้นี่เป็นขนมอุ้ย <laughs> เป็นขนมในตำนานมากถ้าพูดถึงข้าวเกรียบกุ้งเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองอันนี้เท่านั้นที่อยู่ในหัวเรา
อืม คือจริงๆมันมีข้าวเกรียบอีกแบบหนึ่งที่เป็นแผ่นๆ
อ่าอันนั้น
คนละอย่างกันไง
คนละอย่างคนละอย่างอันนี้เอาแบบแท่งๆอ่ะ
เออ เอาหน้าเหมือนกัน
หน้าตาแบบเนี้ย
คาลบี้กับ
ฮานามิ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราทั้งสองคนนี่จะมีปัญญาที่จะแยก
<laughs>
สิ่งต่างๆที่เหมือนกันเนี่ยออกไหมครับไม่ว่าจะเป็นทั้งรสชาติแล้วก็รูปร่างเลย
ขอเกริ่นก่อนว่าเราไม่ใช่นักชิม
อืม
เราเป็นชาวบ้าน
อ่า
ที่คุ้นเคยกับอาหารเหล่านี้
คือหมดเนี่ยเราเคยกินผ่านลิ้นกันมาแล้ว
อ่า
แต่จะแยกออกไหมนี่อีกเรื่องหนึ่ง
เออมาดูกันท่านประธานค่ะ ท่านประธานค่ะท่านประธานค่ะ คู่แรกที่เราจะประชันกันนั่นก็คือน้ำโคลาเป๊ปซี่กับโค้กนั่นเองวิธีที่เราจะเอามาทดสอบเช้งได้ติดฉลากไว้แล้วเห็นไหมนี่เราได้ทำฉลากไว้แล้วนี่เห็นไหมมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองและแก้วน้ำเนี่ยก็มีเขียนไว้ข้างใต้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเหมือนกันเราจะเทหนึ่งลงหนึ่ง
อืม
สองลงสอง
อ่า
และจะผัดกันสลับโดยที่อีกฝ่ายก็ปิดตาไว้คือเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าอันไหนเป็นอันไหนและเดี๋ยวเราจะมาชิมและทายกันดูซิว่าใครจะตอบถูกเราก็ต้องเทให้เท่ากัน
เอานิดเดียวนะไม่ต้องเยอะนะ
อ่า
โอเค อ่ะเดี๋ยวล็อกสลับกันเลยเชียงหลับตา
เฮ้ยให้คนดูเขาดูความต่างก่อนไหม
แค่ไม่ต่างเลยนะครับ
<laughs> ไม่ต่างกันเลย
มันมีอะไรต่างกันไม่มีต่างอะไรกันเลย
นี่ จากสีอันนี้คือเป๊ปซี่อันนี้คือโค้กอ่ะเดี๋ยวฉันจะปิดตา
อ่ะปิด
ปิดตากันท่านประธาน
โอเคนะสลับแล้ว ตอนนี้กูก็ลืมแล้วว่าไหนเป็นอันไหนอ่ะโอเคตาล็อกปิดตาบ้าง
กอดกับท่านประธานไม่มือมือของแกมันไม่เพียงพอนี่เอาท่านประธานไป มา โอ้
โอเค
ยท่านประธานท่านประธานค่ะ
อ่ะ ชิมพร้อมกันไหมหรือว่ายังไง
มาชิมพร้อมกันเลย
ใครชิมแก้วไหนอ่ะ
อ่ะเชงเราเอาแก้วนี้ก่อน
หนึ่งสองสาม
ไหนขอแก้วนั้นดิ
ชิปและ <laughs> อันนี้โค้กอันนี้โค้ก
เห็นต่างค่ะ
อืม
อันนี้โค้ก
อ่าเอาละครับ
อันนั้นเป๊ปซี่
ความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วนะครับโค้กคือเบอร์สองนะครับทุกคน
แต่ฉันคิดว่านี่โค้ก
อ่าต่างคนต่างคิดว่าที่ตัวเองถือคือโค้กเพราะฉะนั้นเรามาดูใต้ตูดกันนะ
หนึ่งสองสาม
<laughs> อันนี้คือโค้กทุกคนล็อกไทยถูกนี่
เฮ้ยทำไมถึงคิดว่านั้นคือโค้กวะ
กลิ่นครับคุณคุณเชงครับกลิ่นของโค้กเนี่ยมันจะไม่เหมือนกลิ่นเป๊ปซี่ครับกลิ่นโค้กเนี่ยมันจะเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนโค้ก
ว้าว
<laughs> เฮ้ยแต่มันใกล้เคียงกันมากทุกคน
คือเช้งแอบรู้สึกว่าแก้วนี้มันหวานกว่าปกติโค้กมันจะหวานกว่าเป๊ปซี่นิดนึงไงเป๊ปซี่มันจะซ่ามากกว่าโค้กอ่ะ
เอาเป็นว่าอันแรกเชงไทยผิดนะครับคือเราเป็นคนกินโค้กบ่อยเราก็เลยอ่าแยกถูก
ยอมยอมคารวะนะคะ
โอเคเดี๋ยวเรา
คารวะ
เราไปดูอันต่อไปกันดีกว่าเออหนุกดีว่ะ
เมนูแฝดต่อไปเลจะเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
เทสโต้เป็นเบอร์สอง
โอเค
มาดูกันนี่มาล็อกหลับตาก่อนบ้าง
อ่ะประมาณนี้ รับตารับตา
เอาหัวไว้ปักที่อื่นเลย แล้วมีการเปลี่ยน position เพื่อให้จำไม่ได้ นี่ฉันจะขยุ่มขยุ่มให้มันหน้าตาไม่เหมือนเดิมอ่ะตาล็อก
อ่ะไป อ่ะเสร็จแล้วโอ้ยากจริงอ่ะเริ่มเลยนะครับชิมพร้อมกันเราก็ชิมจากด้านขวาของเรา
ฉันจะชิมอันตรงหน้ากันก่อน
หนึ่งสองสาม
มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบ
มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบ มันฝรั่งกรอบทอดแผ่น
มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบอุ๊ยอันนี้รสชาติเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
exactly มั่วมั่วละกันขอมั่วว่าอันนี้คืออันนี้คือเล
คิดว่านั้นคือเลเหมือนกัน
อันนี้ใช่ไหมคือเลเพราะฉะนั้นเลเลขอะไรเล
มัน เลหมายเลขหนึ่งเทสโต้หมายเลขสองมาดูกันว่าใต้ก้นเนี้ยหนึ่งหรือเปล่า
แล้วทั้งคู่นะครับเดาว่าจานขวานี่คือเล
ส่วนนี้คือเทสโต้
เพราะฉะนั้นเลขที่ออกคือถูกต้องนี่คือเลขหนึ่งครับจานนี้คือเลขหนึ่ง
เย้ อะไรที่ทำให้รู้รู้ป่ะ
ไม่รู้
รสชาติมันคล้ายกันแต่กลิ่นอะ
กลิ่นน้ำมันปะ
เออกลิ่นของเลมันจะแบบมันไม่เหมือนเทสโต้อะอธิบายไม่ถูก
ขอบคุณครับ
เนี่ยกลิ่นเทสโต้มันไม่มีเห็นไหมมันจะมีกลิ่นบางอย่างที่เลมันมีอะว้าวกว่าอธิบายได้แย่มากเลย แม่บอกไปวาง
ไป
นี่อันต่อมาเราเทลงมาแล้วเรียบร้อย
ข้าวเกรียบจุ้ง
ที่อยู่กับเชนคือคาวบี้
เบอร์อะไรอ่ะ
อันนี้เบอร์สอง
อ๋ออันนี้ก็เป็นฮานามิเบอร์หนึ่งนะครับ
อ่าประเด็นนะทุกคนอันเนี้ยเขาแอบต่างกันแบบเห็นด้วยตาเปล่าเลย
อืม เห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นคาวบี้นะมันจะรู้สึกว่าเป็นแดงๆพรุนๆเยอะกว่า
แล้วก็หยาบหยาบอืม
อ่าดูฮานามิเขาจะแบบเรียบเนียนกว่า
เห็นไหมจะสีอ่อนกว่านิดนึงแล้วก็ไม่ค่อยพรุนเนี่ยเอามาเทียบข้างๆกันให้เห็นชัดๆเห็นป่ะ
ใช่
มันมีความต่างที่ดูออกเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องหลับตาชิมหรอก
โอเค
แล้วเราต้องซื่อสัตย์นะเราห้ามโกง
ได้เลย
มาหลับตาสลับ
อ่ะ
นี่เขาสลับเรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
ชิมพร้อมกัน
มาเราก็ชิมมันที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ
ไหนวะอันนี้อันนี้
หนึ่งสองสาม
อืม
อืมข้าวเกรียบกุ้ง
อีกจานนึงอยู่ตรงไหนวะ
อืมอันนี้มันใหญ่ๆไว้เนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อีกจานนึงอยู่ตรงไหนอืม
นี่เนี่ย ดูนะทุกคนอันนี้รู้เลยรู้แบบ
โหอันนี้ก็รู้เลยอ่ะ
รู้ชัดเจนมาก
อันนี้ฮานามิ
อันซ้ายฮานามิ
อืม
อันนี้คาบี้
อันนั้นคาวบี้
เห็นไหม
รสชาติต่างกันมากๆ
คือต้องบอกว่าของคาบี้รสกุ้งเข้มข้นมากอืม
กุ้งตบหน้าเลยอ่ะแบบ คาวบี้มันกลิ่นกุ้งมันชัดมาก
อืมอันเนี้ยเขาจะมีความเป็นกลิ่นแป้งเยอะกว่าพูดตรงๆ
เออมันจะมีเออพูดตรงๆมันจะแป้งๆนิดหน่อยฮานามิอ่ะ
พูดตรงๆ อืมอืมคาบี้คือกลิ่นกุ้งแรงมากนะครับแล้วก็เขาจะแข็งน้อยกว่าด้วย
มันจะกวงๆกว่า
ใช่มันกวางๆกว่า
เนี่ยอันนี้ฮานามิมันจะตันๆคาวบี้มันจะกลวงๆเห็นปะ
อ่า ใช่สุดยอดอันนี้จับมือ
เป็นอันที่เราแยกออกเหมือนกันโหยยอดในที่สุดกูก็แยกออกสักที
นะ <laughs> โอเคล็อกทายถูกหมดเลยล็อกทายถูกหมดเลยตอนนี้เช้งทายถูกแค่สองอัน
งั้นทายแป๊บเดียวโคผิด
<laughs> โอเคไปเดี๋ยวดูอันต่อไป
อันต่อไปจ้า
อันนี้ก็กดเดียวกันที่แล้วเพราะว่าหน้าตาเขาต่างกันอันนึงเขียนว่าโอริโออีกอันนึงเขียนว่า
Jack and Jill
ใช่อ่านี่
ก็ต้องหลับตาชิมเหมือนเดิม
อ่ะโอริโอเป็นเบอร์สองนะครับ
ครีมโอเป็นเบอร์หนึ่ง
อ่ะมาหลับตาแล้วสลับ อ่ะหลับตาปีเลยเนี่ย
หลับตาค้างไว้ห้ามลืมตาและหยิบอันตรงหน้ามาชิม
อ่ะอันเดียวนะครับอันเดียวพร้อมยัง มันกัดแล้วสินะ ขอตอบเลยได้ไหม
กูยังไม่ทันชิมอีกอันเลยอีกอันอยู่ไหนวะ
อันนี้ล็อกชิมอันเดียวตอบได้เลย
ตอบเลยอันนี้ครีมโอนะโอริโอ
อันที่อยู่ตรงหน้าล็อกเนี่ย
อันนี้ครีมโอ
อันที่อยู่ตรงหน้าล็อกกับครีมโอ อันเนี้ยครีมโอที่อยู่ที่ล็อกถืออยู่เนี่ยครีมโอ อ่ะให้ตอบใหม่
เฮ้ยซื่อสัตย์
อ่ะอันที่อยู่ตรงหน้าคุณคืออะไรครับ
กูตอบว่าข้างหน้าฉันน่ะคือครีมโอ
งั้นลืมตาพร้อมกันนะ
เรื่องลืมกูลืมนานแล้ว
ก็คือลิ้นพังนะครับ
ลิ้นมันน่าจะโดนผงชูรสด้วย
<laughs> โอ้โหทุกคนล็อกมั่นใจมากล็อกกัดปุ๊บล็อกรู้เลยว่าอันนี้คือครีมโอเพราะกินครีมโอบ่อยมากตอนเด็ก
กูกินโอริโอประจำแต่กูจำมันไม่ได้ นี่บอกว่าลิ้นพังไปแล้วทุกคนทำไมกัดแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนโอริโอวะทำไมอ่ะอันนี้พูดตรงๆทุกคนฉันกินโอริโอบ่อยมากฉันแทบไม่ได้กินครีมโอเลยพอเราอ่ะมานั่งทำอะไรแบบนี้มันเหมือนแบบ
ใจมันพะวงเว้ย
ใจมันพะวงว่ากูไม่เชื่อหรอกว่ามึงจะเป็นโอริโอ
มันจินตนาการไปเองเอาเป็นว่าอันนี้เช้งตอบผิดล็อกตอบถูก
อาจัง อาจัง
ไม่เป็นไรคนละภาคกันได้อันต่อไปมีให้แก้ตัวน้อง
จะบอกว่าตอนซื้ออ่ะอีเช้งบอกล็อกว่าอันนี้เช้งมั่นใจว่าเช้งเดาถูก
อันต่อไปเป็นนี่ครับ เฮ้ยหล่นแล้วอันต่อไปเป็นเยลลี่หมีนะครับทุกคนกดเดิมเพราะว่าหน้าตาเขาต่างกันเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆ
หน้าตาก็ต่างกันแบบมากๆอันนึงหมีแบบหมีใสอันนึงหมีขุ่นมีหมีอวบกับหมีผอม
อ่าฮาริโบนะครับจะใสๆแล้วก็ผอมๆส่วนจอลลี่แบร์จะอ้วนๆขุ่นๆ
เพราะฉะนั้นเราต้องหลับตาชิมซึ่งล็อกแค่จับก็จำได้แล้วว่าทำไงดีอ่ะ
เออว่ะจริงด้วย
ป้อนไหมให้คนป้อน
อ่าได้ได้ได้
อ่ะได้เลย
โอเค
ถ้าอย่างนั้นล็อกหลับตาก่อนเดี๋ยวชิงจะป้อนล็อกอ่า
อืม
มาเล่น
โอ้ย
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมพร้อมไม่เล่นแล้วนะไม่เล่นละ
อ่ะ ไม่เล่นแล้วนะอ่ะปากอ่า
ฮาริโบ
ไม่คิดสักหน่อยอ่ะ
ไม่คิด
อ่ะลืมตา ง่าตาฉันตาฉันอันนี้ฉันก็มั่นใจ
ถ้าผิดเนี่ยจูบตูดแฟงเลยนะ
อีไม่
อาปากอาปาก
รอด อ๋อ อันนี้คือจอลลี่แบร์
อ่าถูกต้องอันนี้ค่อนข้างง่ายทุกคนเพราะว่า
ง่ายมาก
texture ของมันนะครับแล้วก็รสชาติของมันค่อนข้างต่างกันพอสมควร
อันนี้จะเป็นใสๆแต่อันนั้นเหมือนมีเคลือบน้ำตาลนิดนึงเคลือบแป้งๆนิดนึง
อืม เออก็แป้งๆนิดนึงใช่
แยกง่ายมากนะคะ
วันนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
แต่อันนี้ตอบไม่ได้ก็แย่มากแล้ว
โอเคข้ามแบนต่อไปข้ามแบนต่อไป
แฝดต่อมาคือไมโลกับโอวัลตินและอันนี้ใช้สูตรง่ายๆเหมือนเดิมก็คือปิดตาและอีกฝ่ายป้อน
เซมรู อืม
มาทายกัน
อันที่ล็อกป้อนคืออะไรนะเจงชอบกินไมโลหรือโอวัลติน
ไม่บอก ฮะ
อ่ะโดด
อืม
อ่ะชิมอีกอันได้นะถ้าไม่แน่ใจ
อืมอืมอ่ะอีกอันหนึ่ง
อีกอันไหมอีกอันอีกอัน
อืมอืมอันแรกโอวัลตินอันที่สองไมโล
อ่ะลืมตาถูกต้อ
ใช่ไหม
งอันนี้คืออันแรกที่ล็อกป้อนนะครับ
ล็อกถ้าแกชิมปุ๊บแกจะรู้ทันทีเหมือนกันเดี๋ยวบอกว่าทำไม
อ่ะตาล็อกแล้วปิดตา แม่หนูหิวนมแม่หนูหิวนม อันนี้โอวัลติน อืมอันนี้ไมโล
ใช่ซื้อผิดอ่ะซื้อไม่มีน้ำตาลมา ซื้อผิดซื้อแบบไม่มีน้ำตาลมาโคตรจืดเลยเลยรู้ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่โอวัลตินแน่ๆอ่ะ
ไม่แต่อย่างน้อยอะอะไรที่ตอบว่าโอวัลตินก็ถูกไงเออเฮ้ยแต่ถามล็อกอะล็อกรู้ทันทีเลยนะว่านี่คือโอวัลติน
อืมกลิ่นมันจะมีกลิ่นบางอย่างที่โอวัลตินมันจะแบบ
เออ กลิ่นโอวัลตินกับกลิ่นไมโลไม่เหมือนกันทุกคนกลิ่นไมโลมันจะมีกลิ่นที่แบบไมโลอะ
ขอบใจนะคลิปนี้ทุกคนไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลยดูไอ้สองคนนี้บ้าบอโอ้ย
ส่วนตัวเช้งอะเช้งรู้สึกว่ากลิ่นไมโลมันจะออกแบบโกโก้โกโก้เยอะกว่ากลิ่นโอวัลตินมันออกแนวแบบหวานหวานอะอืม
อ่า หวานหวานกว่าหอมหอมหวานหวานกว่าอืมมาต่อไป
มา สองอันสุดท้าย
ไปดูว่าคืออะไร
ไม่อันต่อมา
นมข้นหวาน
อันเนี้ยเราต้องใช้สูตรแบบว่ามีหนึ่งคนบีบให้เหมือนเดิมเพราะว่ากลัวว่ามันจะเห็นสีที่ไม่เหมือนกัน
อาจจะไม่เหมือนกันได้นะครับ
เออเดี๋ยวมาลองดูอันนี้เป็นนมตามมะลิของเราเป็นอะไร
อันนี้เป็นคาร์เนชั่น
ต้องมีอุปกรณ์เสริมเล็กน้อยโอ้ อูเห็นไหมสีเขาไม่เหมือนกัน
ก่อน จริงเหรอเอออ่ะให้ดูเลย
นมตามมะลิเหลืองกว่า นมตามะลิ
เย่
สีเขาจะออกเหลืองๆหน่อยคาร์เนชั่นจะจะขาวๆอ่ะล็อกหลับตาเดี๋ยวฉันจะป้อนล็อกก่อนพร้อมไหม
เออเหลืองๆกว่าในชั่นจะขาวกว่านะครับ อ่ะลองหลับตาลองหลับตา อ่ะแต่แต่
เต้เต้
อืมเบาหวานแดกแล้วกู
อ่า
อืมขออีกอันด้วยขออีกอันด้วย
ได้ไหม
ขอเดาอันนี้ไม่รู้จริงขอเดาว่าอันแรกคือคาร์เนชั่นอันที่สองคือนมตามะลิ
คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือแตนอันแรกกับตามะลิอันที่สองคาร์เนชั่น
จริงเหรอเอาละสิ ผิดครั้งแรกครับของไอ้ล็อกครับทุกคน เป็นไรเนี่ยเป็นไร
ดีใจมีคนผิดเป็นเพื่อนกูแล้ว
อ่ะ
อ่ะมาตาเช้ง
หลับตาหลับตาหลับตาเชงชอบกินอะไร
ไม่รู้เอามาอืม
พร้อมยัง
อ่ะอีกอันนึง
อันต่อไป
อืมอืมโอโน
โอ้ no
จริงๆกลิ่นเขาไม่เหมือนกันนะ
อ่าใช่เขียนไม่เหมือนกัน
อันหลังเนี่ยมีกลิ่นแบบกลิ่นนมแต่ว่ากูไม่รู้ว่าอันไหนคืออันไหน อันแรกคาร์เนชั่นนะอันหลังมะลิ
โอเคคำตอบนะครับผิดครับ เหมือนกูเลยตอบผิดเหมือนกันเลย
เฮ้ยแต่ว่าอันหลังมันมีกลิ่นนมเยอะงั้นแปลว่าคาร์เนชั่นจะกลิ่นออกนมนม
ใช่
อื
คาร์เนชั่นจะแบบหอมนม
ม ไว้สอบตกกับนมข้นทั้งคู่เลยค่ะแยกไม่ออกค่ะ
สอบตกนะครับ ข้อนี้ผิดทั้งคู่แอ
สเตตไปไปดูอันสุดท้ายกัน
อ่ะนี่อย่างสุดท้ายนะครับสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยยามสิ้นเดือนมาตลอดกาลนาน
มาม่ารสหมูสับอันนี้ยำยำ
หมูสับ เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูว่าหน้าตาเขาเป็นไงต่างกันยังไง
นี่เห็นความต่างเปล่า
เฮ้ยยำยำเขาเหมือนจะน้ำซุปแดงๆกว่านิดนึง
เออน้ำซุปของยำยำเนี่ยจะค่อนข้างสีแดงนี่ของมาม่าสีจะจืดกว่าอ่าแล้วก็ยำยำเหมือนเครื่องเขาจะเยอะนะ
อืมเครื่องเยอะด้วย
อ่ะมามาลองชิมอันนี้เราจะให้หลับตาแล้วก็ป้อนเหมือนเดิมละกันล็อกหลับตา
แจ๋วป้อนมาม่าฉันสิ
อ่าเส้นเส้นเส้น
โอเคมา
อันนี้คืออันแรกอันนี้อันต่อมาอ่ะดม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 
ไม่ต้องนะเช้งตอบเลย
จริงเหรอแกจะไม่ให้เกียรติเขาชิมหน่อยเหรอ
จริง อ่ะชิมชิมชิมอ่ะ อ่ะชิบหายแล้วลังเลเลย <laughs> โถไม่น่าเลย
อ่ะเส้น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 อ่ะเส้นเส้นระวังดีดเด้งเล็กน้อยนะคะ
โอเคขอตอบครับ
อ่ะตอบว่าอันแรกคือ
อันแรกคือมาม่าครับอันที่สองคือยำยำ
ถูกต้อง อย่าเพิ่งบอกว่ารู้ได้ไงฉันลองก่อนเดี๋ยวฉันจะรู้อืม
โอเค เราชิมน้ำซุป
อืม
เราชิมเส้น
อืมอ่ะงังงัง อืมรู้แล้วทำไมล็อกคายเร็ว อ่ะอันต่อไป
อันต่อไปอ่ะ
อืม
น้ำซุปแล้วก็ชิมเส้น
อืม
ทายเลยครับ
เอาจริงๆปะ
อืม
อันแรกอันแรกสุดอะยำยำ
อ่ะ
อันที่สองมาม่า
อ่ะลืมตาถูกต้อง
ว้าวแปลว่าเราอะกินจนเชี่ยวชาญ
ไปเอาเลือดไปตรวจเจอแต่ผงชูรสบอกเลยผงชูรสเข้าเส้นเลือดเยอะมากครับทุกคนคือบอกแล้วว่าสมัยเรียนถาปัตย์นี่คือเรียนกินทุกวันก็เลยจำได้ว่ารสชาติมาม่าหมูสับรสชาติเป็นยังไงคือจริงๆต้องบอกว่ากลิ่นแล้วก็เครื่องเทศมันมันแรงกว่าอืมยำยำก็จะออกแนวแซ่บแต่ว่ารสชาติอาจจะจืดกว่านิดนึง
คืออีกอย่างหนึ่งที่เช้งแบบกินแล้วรู้เลยว่าเป็นยำยำอ่ะเครื่องเยอะ
อืม อ่าเครื่องเยอะยำยำ
เอออันนี้ต้องชมเขานะ
เออเป็นไงทุกคน
เช้งตอบถูกกี่ข้อวะคะแนนเต็มแปดเช้งได้ห้าผิดไปสามข้อ
เออล็อกผิดแค่หนึ่งนะครับได้ไปเจ็ด <laughs> ชนะ
นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบเมนูแฝดอยากเห็นเราเอาเมนูแฝดอะไรมาชนกันอีกก็
อ่า อืม อ่ามีอีกเยอะเลยใช่
ใช่ คอมเมนต์บอกกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคัะ
อืม คร บก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันเพราะเราก็สนุกมาก
พี่เขาไม่สนุกอะ เจอกันใหม่คลิปหน้า
<laughs> รัวเลย บ๊ายบาย
ร็อคเป็นไรอะทำไมร็อคไม่พูดเลยอะทำไมร็อคเงียบจัง
กูอยู่นี่
เดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นหรือเปล่าร็อค
<laughs> ถึงแม้ว่ามันจะหน้าเหมือนล็อกแต่มันไม่ใช่ล็อกเว้ย
ทำไมร็อคเดี๋ยวนี้แก้มใหญ่จัง
ล็อกหูขาดด้วยเชง
โอ้ยสงสารไปเจาะหูมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เพิ่งซื้อให้เองนะเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
เสียใจอ่ะแล้วแล้วใครเย็บ <laughs>